หา หมู่อยู่แหละแต่ค่อยเลยต้องโทรหา แม่ค่อย3 ปีนะที่ค่อยไม่ได้คุยกับแม่ แต่ พอเรามีลูกเราก็รู้สึกแม่เราก็แก่แล้ว ก็ อย่าอะไรกันเลยอย่างสิมันเหมือนว่ามองดูลูกแล้วก็นึกถึงว่าตัวเองก็เป็นแม่แล้วแม่ล่ะอย่างเงี้ย3 ปีมาคุยกันไม่เผาผีกันตัดขาดกันเลยอะ แต่ทุกวันนี้คุยกันแล้วค่ะ สวยปะพ่อจะได้เอาปะต่อปะ เขี้ยวคอยเนี่ย มันห่างมาเจ้า มันห่างอีฟังนี่ห่างมาเลยข่อยประกายยิ้มเลยมันเป็นช่องช่องช่องนะ ก่อนนะยายหนูก็ขอให้ครอบครัวยาย จงผ่านปัญหาไปด้วยดีค่ะวิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวไปวิ่งไปออกกำลังกายหนู จะได้สุขภาพแข็งแรงไม่ต้องคนป่วยคอยดีใจละหายคอยน้ำแม่ดีกันแม่ลูกเอ้ยยังคอยดีใจหลายคอยให้น้ำที่แม่ ขอบคุณค่ะมาดามสีมาดามสมศรี คอยกับ พ่อเพราะลูกคือกันคอยกับ เพิ่งมาคุยกันคุย2 ปี ค่ะจนเขามีลูกจังเขามาเว้าหาแม่ แม่น แต่บางอย่างมันเหตุเกิดจริงๆข่อยจะไปคุยกับลูกข่อยเลยด้วยช่องอะไรทุกช่องทางเลยแมนข่อยไปได้ข่อยก็ไม่ได้มีแผนที่จะไปหาลูกอันนี้เอาตรงๆ เอมมี่พายรู้ดีเพราะเมื่อข่อยไปพร้อมกัน พี่ไม่โทรหาลูกเหรอแล้วบอกโทรหามันอย่างฉันก็มีชีวิตของฉันมันเก่งนี่มันเก่ง ถ้ามึงเก่งตลอดนะกูไม่เคย กูกับมึงอะไม่เผาผีกันยังไงกูก็ไม่คือฉันไปไทยฉันบ่ได้มีโครงการที่จะไปหาลูกนะเพราะข่อยเครียดข่อยเครียดข่อยบ่โอเคข่อยไม่โอเคพูดเรื่องเก่าเหมือนเรื่องใหม่ให้เว้าเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของข่อยดีกว่าข่อยไปเว้าเรื่องผู้อื่น ข่อยบ่มีทางจะคุยมันดอก สาลูกคือซื้อ ฉันไปไทยฉันก็ไปใช้ชีวิตของฉันฉันไม่ได้วิ่งไปหาพวกเขาหรอกพวกเขาไหว้ฉันขนาดนั้น เรื่องอะไรอ่ะกูก็ ไม่มองไปแล้วหลายๆคนคิดว่าค่อยจะไปไทยตอนที่ค่อยจะไปไทยหลายๆคนบอกว่า อันตรงเรียนไปหาลูกเนี่ยไม่เขาไม่ได้มีโครงการที่จะไปหาพวกเขาเลยนะแต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ค่อยย่อมโทรหาลูกค่อยยอมเป็นคนที่กดโทรศัพท์หาลูกนะ ทั้งๆที่ค่อยนี่คือค่อยนี่มันคนเด็ดขาดถ้าค่อยได้เครียดไผนี่บ่เผาผีก็คือบ่เผาผีแต่เมื่อวานมันเกิดขึ้นข่อยก็สงสารลูกข่อยก็เลยต้อง ข่อยก็กดดันแน่แหละว่าเพราะข่อยบอกว่ากูไม่เผาผีมึงหรอก มีหมู่หลายคนหรือ FC เขาก็เป็นห่วงว่าโทรหาน้องมั่งนะนู่นนี่นั่นข่อยก็เลยว่า เอ้า ยังไงมันก็ลูกกู โทษแน่อันตอนโทษข่อยก็นั่งคิดอยู่บ่แม่นข่อยบ่คิดทุกคนมีนิสัยส่วนตัวเด้อเมื่อเจ้าข่อยได้ กษัตริย์ตรัสและไม่คืนคำข่อยบ่แม่นกษัตริย์ข่อยได้บอกแล้วก็สร้างแม่มันเถอะข่อยก็ได้ยอมกดโทรศัพท์หาลูก จริงๆอ่ะข่อยจะไปไทยข่อยบ่มีโครงการที่จะไปเจอพวกเขาหรือไม่ได้อยากเกี่ยวดองอะไรเลย ข่อยไม่อยากเกี่ยวดองอหย่างเลยความที่ข่อยโกรธนะความที่ข่อยเครียดนะ มึงเป็นลูกกูมึงไม่ใช่พ่อกูมึงจำไว้ดี มึงอย่ามาแกล้งกูกับมึงจบกันคือจบกัน เอมมี่ เราก็ไปของเราเนาะเอมมี่นะลำบากใจเอมมี่นะ เอมมี่พายฟินแลนด์แม่น้องออสการ์แม่น้องสกายเขาจะพยายาม แต่คนอื่นน่ะเขาไม่กล้ามายุ่งเรื่องของข่อย แต่คนอื่นเขาไม่กล้ามายุ่งเรื่องของข่อยคือเขารู้อยู่เขาก็จะทำเฉยอย่างสินะ แต่เอมมี่นี่ รู้ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีหมู่หลายคนที่ข่อยกุ้ยอยู่เขาก็บอกว่า วันเวลาเท่านั้นที่จะแม่ลูกก็ไม่อยากให้โกรธกันนานนะ บางคนเขาก็เข้าใจข่อยบางคนเขาว่าแม่นยายข่อยเข้าใจเจ้าอยู่ดอก สาลูกจังซี่นะบางคนก็อุ้ย โทรหาเธอหลานก็มีแล้วนู่นนี่นั่นจังซี่นะแต่ข่อยบ่ไปวุ่นข่อยไปไทยนี่ข่อยบ่ได้ตั้งใจที่ไปวุ่นวายหยังพวกเขาข่อยไปออกไปใช้ชีวิตของข่อยเองตอนนั้นน่ะข่อยบ่ได้คิดว่าข่อยสิไปหาลูก แต่ว่าตอนนี้ข่อยก็ติดต่อกับลูกข่อยแล้วลูกจะยินดีต้อนรับไม่ต้อนรับนั่นคือเรื่องของเขา ข่อยก็ไปอยู่ในโซนชีวิตข่อยข่อยบ่ได้ไม่ FC ที่ห่วงห้ามว่าไม่ให้กูไปเจอลูกไม่ต้องมาห้ามนะ เพราะว่ามันสิทธิ์ของกูไปไทยน่ะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ใน YouTube น่ะเสือกจัง อยากมาทำไมส่วนเอาอีนี่ ประเทศกูกูสิไปไปสิเป็นอีหยัง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ